Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
Gotta keep the flame on.
วันนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นแนวมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับ อย่างที่เขาเรียกกันว่าเจ้า Scooter ยอดฮิตนะครับ ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ และก็ต้องบอกอีกว่าสภาพเธอเป็นสภาพป้ายแดง กล้าพูดเลยนะครับ ว่าสภาพป้ายแดงไม่มีแม้แต่ล้ม ชน แปะ ไม่มีตำหนิรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น
ครับ
สาเหตุเพราะการขายก็คือไม่ได้ใช้
อ่า
พอไม่ได้ใช้เราก็ระบายออกดีกว่า เพราะที่บ้านบอกเลยตรงๆว่ามอไซค์เยอะมาก
เปลี่ยนของเล่นอีกแล้ว
ใช่นะครับ <laughs> ชิวหน้านะครับ เพิ่งเปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนเลย
เปลี่ยนแล้วก็ถอดจอดอยู่บ้านเนี่ย
อ่า คุณผู้ชมบอกโอ้ยไม่เชื่อ เดี๋ยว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 ได้ดูเลขไมล์กัน
ใช่
ให้ดูสภาพภายนอกก่อนครับ
แล้วก็นี่ตัวอากาศไฟหน้านะ ก็เพิ่งเบิกมาพร้อมกันเลย แล้วก็เพิ่งใส่เลย
อ่า ใช่
ก็สภาพใหม่กริบแน่นอน
ครับ
โลโก้เพจิโอนี่เงาสวยงามนะ สีที่บอกเลยว่าแดงสวย
อ่า
อยู่กลางแจ้งเนี่ยมองนานๆหน้ามืดเลยเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วก็นี่นะโครเมียมนี้เงาสวยงามนะครับบางโคนหน้านี่มีโครเมียมนี้เงาสวยงามด้วย
ครับ ครับยางนะครับ เต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับ ดูดิ ดูเส้นดิ
ขีดยังอยู่เลย
เห็นไหมอุ้ยทำไมขีดยางยังอยู่ รถมันวิ่งกี่โลเนี่ย
โอ้โห
แล้วต้องบอกว่าคือยางนี้ยางติดรถนะ
โอ้โห
ยางนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
อ่า ใช่ โอ้โห ขีด ขีดยางขนาดนี้รถวิ่งกี่โลเนี่ย
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู
เออ ฮะ ให้คุณผู้ชมได้ดูภายนอกก่อนนะ เห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับกระจก
นี่ ไอตัว สติกเกอร์ที่มันติดตรงมือเบรกอะ
ดูดิ
ยังอยู่เลย
สติกเกอร์ที่เขาติดจากโรงงานนะยังไม่ได้แกะออกนะ
ใช่ ใช่
อ่า เห็นไหมฮะ
นี่
ดูเลยสภาพเธอ
ได้นะนี่ไฟเลี้ยวนะขอบข้างนี่สวยงามเลย
ครับ เห็นไหมฮะ ดูดิ
พื้นสวยกริบ
อ่ะ คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าซื้อมาจอดจริงๆนะครับ
นี่ที่พักเท้า
แทบไม่ได้เหยียบ
อ่า
พลาสติกก็ไม่แกะ
ดูดิพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม
ใหม่กิ๊บ
เออ แทบไม่ได้เหยียบ
อ่า ดูดิ ดูดิ
คือเหมือนป้ายแดงอ่ะ
ครับ
เหมือนป้ายแดงเลย
ใครบอก ใครบอกผมกอไมค์คันนี้นะ ถ้ามีคอมเมนต์มาผมฟ้องให้ดูเลย จริงๆ
นี่ฮะ
อ่า
Gts ไฟท้ายไฟเลี้ยวสวย
อ่า ผมบอกเลยว่ารถวิ่งน้อยมันมีอยู่จริง สภาพป้ายแดงมันมีอยู่จริง
ใช่
ใช่
นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยเป็น Vespa นะครับ Gts
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ i Get นะ
ใช่ครับ อืมก็
ปีสองพันสิบเก้า เป็น iGet แล้ว
ก็คือเครื่องเครื่อง iGet แล้วก็คือเป็นเครื่องที่พัฒนาต่อจากตัวเก่าขึ้นมา
อ่า
ประหยัดน้ำมันขึ้นขับดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ ย้ำนะว่าเป็น iGet แล้วตอนมือหนึ่ง
ใช่
หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ประมาณนั้น
ใช่ วันนี้นะครับ นาทีทองนะครับ ผมบอกเลย
ต้องไวนะ
ต้องไวนะ ต้องไวนะ
เห็นเรียกเสียดาย
เนี่ยด้านข้างอะเวสป้าเอ่อเครื่องด้านข้างนี่สวยงามเลยนะ
เห็นไหมฮะ อ่า ดูสิ ไม่มีรอยนะครับ
เงาวับ ใช่แล้วก็ยางหลังด้วยพี่ก๊อฟยางหลังก็เต็มเต็มเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นยางติดรถเช่นกันนะ
อ่ะดูสิ ดูสิดูดอกยาง ดูดิเห็นไหมครับ คือสภาพป้ายแดงอ่ะ
ใช่
ง่ายๆเลย สวยเลยนะครับ สวยเลย
สวยมากอ่ะฝั่งนี้พลาสติกก็ยังไม่แกะเช่นกันนี่ใหม่กิฟเหมือนกัน
นะครับ อ่ะ อ่า ขอดูเก๊ะหน่อย
อ่ะเก๊ะเวลาเราเปิดกดไปงี้
ครับ
นี่เก๊ะหน้า
เห็นไหมฮะ เก๊ะหน้าทุกอย่างนะครับ เห็นไหมฮะ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะปุ่มไม่มีลอกนะครับ
แล้วก็นี่ ใช่แล้วก็ตรงซองเครื่องมือก็ยังอยู่อันนี้
นี่เห็นไหมฮะ
จะให้ดูว่าเครื่องมือของเขานี่ที่ต้องเป็นหกแฉกอย่างนี้นะ
อ่า
แล้วก็ตัวบล็อกขันอะไรพวกนี้ก็เนี่ยอยู่ครบนะเครื่องมือเขา
ครบ นะครับ
อ่าพอไหม
จะให้ดู จะให้ดูต่อด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามทุกอย่างนะครับ เงากริบนะครับ
กริบเลย
ไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะย้ำกันอีกรอบนึงนะ
แน่นอน
ผมไม่ได้ใช้จริงๆเลย
ไม่ ไม่มีตำหนิเลย
นะครับไม่มีตำหนิเลยอ่ะ
ใช่
เปิด เปิด เปิดฝาท้ายให้ดูหน่อย
เบาะหลังก็เปิดตรงนี้
อ่า เห็นไหมฮะ
นี่
เปิดตรงนั้นได้แล้วก็เปิดจากรีโมทได้ด้วย
ใช่
นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ยูบ็อกเธอ
ไม่เอี่ยม
ใหม่นะครับ
ครับ
ใหม่กริปนะครับ อ่ะ ให้ดูอีก อ่ะ ใหม่หรือเปล่า
คลิปเลย
เห็นไหมฮะ
นี่ไงพวก คิว ซี เลยยังอยู่ครบเลย
ใครได้ไปผมบอกเลยโคตรโชคดีคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าคุ้มกับป้ายแดงเยอะ
นะครับ ใช่
เยอะมาก
เยอะมาก
ป้ายแดงแสนหก
เยอะมาก
วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้ดูปุ่มกันดีกว่า เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวไม่เชื่อ เห็นไหมมีลอกไหม
สวยๆไม่มีลอก
มีลอกไหม
นี่ดูประกับ
ดูดิ
เวสป้า
อ่ะ ดูสิ
สองข้างนะ
เห็นไหมฮะ
เต็มเต็ม
ดูดิ โอ้โห เลขไมล์ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ว้าวหน่อย
พร้อมจะยังพร้อมจะดูหรือยัง อ่ะอีกทีหนึ่ง
อ่ะแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะนี่
ดูนะครับ
สามร้อยสิบสามไม่ใช่ทริป A หรือทริป B นะดูนะ total นะ
อ่า สามร้อยสิบสามกิโล จริงๆแล้วเนี่ยมันวิ่งสองร้อยปลาย แต่วันนี้ให้อุ้มขี่มาที่ร้าน
ผมไปไปขี่จากบ้านพี่กอฟมา
อ่า ก็เลยเป็นสามร้อยสิบสามกิโล
สิบสามกิโล
เท่านั้นเอง ไม่แท้ๆ ไม่มีกรอ
ใช่
ยืนยันและการันตี
ฟังเสียงเครื่องหน่อยไหม
อ่ะ ฟังหน่อยนะ
อ่านี่สตาร์ทนิ่มมากบอกเลย
อ่า ดูดิ
นี่
เห็นไหมฮะ ฟังเสียงนะครับ ไม่ซื้อวันนี้จะไปซื้อวันไหนราคานี้
ใช่
นะครับ
แล้วก็ แล้วก็อยากจะบอกให้ดูนี่ด้วยพวกเอกสารเขา
อ่ะดับเครื่องก่อน
นี่ อ่ะจับเครื่องกันนะ นี่ก็คือมีตัวเป็น Member วี ไอ พี ของศูนย์นี่นะ
ครับ
กุญแจสำรองมีครบสองดอกอันนี้ดอกจริง
สองดอกนะ
ดอกจริงก็คืออันนี้อยู่แล้วก็มีดอกสำรองมีรีโมท
อ่า อ่า
แล้วก็ตัว tag เนี้ยก็คือผู้ชมก็ควรเดี๋ยวขอปิดเลขไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะมันคือสิ่งสำคัญ
อ่า
tag ตัวนี้เรายังเก็บยังมีครบอยู่เพราะว่า tag ตัวนี้ในกรณีถ้าผู้ชมกุญแจหายทั้งคู่
อ่า
ผู้ชมสามารถเอา tag ตัวนี้ไปที่ศูนย์
อ่า
แล้วให้เขาออกกุญแจชุดใหม่ได้เลย
อ่า
โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบ้ากุญแจหรืออะไรเลย
อ่า
แต่ก็อันนี้นะก็คือยังอยู่นะแต่ไม่ให้เห็นตัวเลขนะเก็บไว้
ครับ
แล้วก็นี่ตัวคู่มือรับประกันก็ยังมีอยู่ครบนะ
ครับ
แล้วก็นี่คู่มือทุกอย่างอยู่ครบเลย บอกเลยว่าครบมากคันนี้
ครับ อ่า คู่มือ book service ทุกอย่างครบนะ
เล่มพร้อม
เล่มพร้อมนะ สำหรับ Vespa นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ Gts Iget คันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาพิเศษจริงๆ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงแสนหก เอาไปแสนเก้าพันบาทพอนะครับ ถ้าใครคิดว่าโทรมาจะขอกดราคาหรือจะขอต่อราคารถที่ผมใช้เอง ผมบอกเลยว่าไม่ต้องโทร ต่ำกว่านี้ไม่ขาย พร้อมจบราคานี้ขอให้สายไหมแล้วค่อยโทร
ใช่ก็คือกล้าให้ดูในตลาดนะ
นะครับ ใช่
สภาพนี้กิโลขนาดนี้
ใช่
บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ
ดูสภาพด้วยนะ
ใช่
รถป้ายแดงนะ ถือว่าเป็นป้ายแดงเลยนะ
ใช่ ป้ายก็แดงรถก็แดง
จัดไปนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันบาทเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ